เราจะมาเริ่มต้นที่สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับที่เรายังคงติดตามอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เนี่ยต้องบอกได้ว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังสู้รบกันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสู้รบที่เมืองข่านยูนิส เมืองราฟา สองเมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา ซึ่งในตอนนี้พื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา กลายเป็นสมรภูมิหลักแล้วนะครับ หลังจากที่อิสราเอลขยายเป้าหมายต่อเนื่อง โดยอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีทางอากาศใส่เมืองข่านยูนิส ควบคู่ไปกับปฏิบัติการภาคพื้นดินในหลายพื้นที่ทั่วเมือง ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ทางตอนเหนือ ของฉนวนกาซาซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการประกาศเป็นสมรภูมิรบตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ มีปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลอยู่ที่เมืองจาบาลียาครับ แล้วก็มีรายงานด้วยครับว่ามีการโจมตีเกิดขึ้น ในพื้นที่นอกฉนวนกาซาก็คือมีการโจมตีเกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์ เขตเวสต์แบงก์นี่คือแยกออกไปเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับฉนวนกาซาเลย แต่ว่าเป็นเขตที่ตั้งอยู่แยกออกไปที่มีชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่ แล้วก็เป็นเขตที่ปกครองภายใต้องค์กรบริหารปาเลสไตน์หรือที่เรียกกันว่า Palestinian Authority หรือว่า พี เอ อย่างที่บอกครับคนละส่วน กับการปกครองของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา โดยฝ่ายอิสราเอลที่ออกมาเปิดปฏิบัติการโจมตีในเขตเวสต์แบงก์ซึ่ง อยู่คนละฝั่งคนละส่วนกับฉนวนกาซาเลยเนี่ยทำไมถึงไปเปิดปฏิบัติการที่เวสต์แบงก์ ฝ่ายอิสราเอลอ้างว่าเมืองเจนินซึ่งอยู่ในเขตเวสต์แบงก์เนี่ยเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธอิสลามิกฮิยัต ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองรองจากฮามาสทำให้ทั้งสองฝ่ายยิงตอบโต้กันไปมาครับนอกจากนี้นอกจากในฮามในกาซาในเวสต์แบงก์แล้วยังมีรายงาน ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในทะเลแดงนะครับมีรายงานว่ามีเรือบรรทุกน้ำมันติดธงชาตินอร์เวย์ลำหนึ่งถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธโดยกองกำลังไม่ทราบกลุ่มโดยเรื่องนี้มีการมุ่งเป้าไปที่กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนนะครับเพราะว่ามีการตรวจสอบพิสัยการยิงมาแล้วพบว่าเป็นกระสุนที่ถูกยิงมาจากประเทศเยเมนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธฮูตีที่ออกมาประกาศเป็นหนึ่งในแกนแห่งการต่อต้านหรือที่เรียกว่า Axis of Resistance ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเครือข่ายพันธมิตรสำคัญในการต่อสู้กับศัตรูของอิหร่าน โดยกลุ่มฮูตีซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก่อนหน้านี้ได้เคยทำการโจมตีเรือในทะเลแดงมาแล้วหลายลำนะครับ แล้วก็เคยยิงจรวดเข้าใส่อิสราเอลด้วย และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากลุ่มนี้ก็เพิ่งประกาศออกมาเองครับบอกว่าจะโจมตีเรือทุกลำที่มุ่งหน้าไปยังอิสราเอลโดยที่ไม่สนใจสัญชาติพร้อมกับเตือนให้บริษัทขนส่งระหว่างประเทศเลิกทำธุรกิจกับอิสราเอล นี่ก็ทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นนะครับว่าสงครามจะขยายวงจากความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสมาเป็นกลุ่มอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่ขณะที่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับตัวเลขล่าสุดที่มีการเปิดเผยมาจากกาซา มีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสแล้วราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่มีการเก็บข้อมูลโดยทางการ แต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงหลายฝ่ายคาดการณ์นะครับอาจสูงกว่านี้มาก สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ทำให้เกิดเสียงเรียกร้อง การหยุดยิงเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งอิสราเอลและก็ฮามาสจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันมาแล้วได้ครั้งหนึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ เจ็ด วัน ก่อนจะกลับมาเปิดฉากสู้รบกันอีกครั้ง และดูเหมือนว่าหลังจากสิ้นสุดช่วงเวลาหยุดยิง สถานการณ์สงครามก็ดูเหมือนจะหนักหน่วงมากขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามวันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจะมีการประชุมฉุกเฉินของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หารือกันอีกครั้งในประเด็นเรื่องของการเรียกร้องให้มีการหยุดยิง ระหว่างอิสราเอลกับฮามาส หลังจากเมื่อวันศุกร์ มีการประชุมที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ปรากฏว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติล้มเหลวในการลงมติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันที เพราะว่าสหรัฐใช้สิทธิ์ในการวีโต้ญัตตินี้ครับ ซึ่งเป็นญัตติที่เสนอโดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในฐานะตัวแทนของชาติอาหรับ ทีเนี้ยก็ต้องจับตาว่าที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจะมีมติ เรื่องนี้อย่างไรหลังจากที่ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติล้มเหลวในการออกญัตติ ออกท่าทีเกี่ยวกับอิสราเอลแล้วก็ฮามาส เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องอธิบายแบบนี้นะครับ ว่ามติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ กับมติของที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสองวงการประชุมนี้ไม่เหมือนกันนะครับ มติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจะไม่มีผลทางกฎหมายพูดง่ายๆมติที่ออกมาจากสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่มีการประชุมกันของชาติสมาชิกทั้งหมดเนี่ย เป็นเพียงแค่การสะท้อนความคิดเห็นของชาติต่างๆทั่วโลก แล้วเป็นการสะท้อนความเห็นของหนึ่งร้อยเก้าสิบสามชาติ ทุกชาติมีเสียงเท่ากันหมด ไม่มีชาติไหนมีสิทธิ์ออกสิทธิ์วีโต้ เพื่อปัดตกข้อเสนอในที่ประชุม แต่ว่าการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ไม่เหมือนกับที่ประชุมใหญ่สมัชชาสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับ เพราะว่าที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีสมาชิกถาวรห้าประเทศ ห้าประเทศที่มีสมาชิกถาวรมีอำนาจวีโต้ญัตติใดก็ตามเพื่อให้ญัตติดังกล่าวถูกปัดตกไปอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการประชุมเรื่องนี้ ในที่ประชุม คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ มีชาติสมาชิกสิบสามชาติจากสิบห้าชาติลงมติเห็นชอบ ข้อเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันที สิบสาม จาก สิบห้า นะครับ เรียกได้ว่าเสียงส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลย แต่เสียงส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดแพ้ครับ เพราะว่าสหรัฐในฐานะสมาชิกถาวรใช้สิทธิวีโต้ สหราชอาณาจักรงดออกเสียง ก็เลยทำให้ข้อเรียกร้องนี้ถูกปัดตกไป แต่ถึงแม้จะไม่มีผลทางกฎหมาย แต่ว่าย้อนกลับมาถึงสิ่งที่เรากำลังจับตาอยู่ในตอนนี้ คือสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ แม้จะไม่มีผลทางกฎหมาย แม้จะไม่มีอำนาจในการบังคับ แต่ว่ายังมีความสำคัญ เพราะเป็นเรื่องของคำแนะนำต่อคณะมนตรีความมั่นคงได้ เพราะฉะนั้นหากมองว่าคณะมนตรีความมั่นคงล้มเหลวในการรักษาสันติภาพ พูดง่ายๆก็คือการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็จะเป็นหนทางช่องทางที่จะใช้ในการกดดันคณะมนตรีความมั่นคง เพื่อให้ออกมามีมาตรการมีท่าที เพื่อจัดการกับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในฉนวนกาซา แต่มันจะไปได้ขนาดนั้นไหม แรงกดดันที่มาจากสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจะมีแรงมากพอที่จะทำให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างหรือไม่ คำถามก็คือนี่จะช่วยกดดันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ว่ากลไกที่จะเดินหน้าสู่สันติภาพ กลไกที่อาจจะเป็นกลไกที่หลายฝ่ายคาดหวัง ว่าอิสราเอลกับฮามาสจะมีการหยุดโจมตีชั่วคราว มีการแลกเปลี่ยนตัวประกัน กันในเร็วๆนี้หรือไม่เนี่ย ก็ยังมีการพูดถึงอยู่ในหลายๆแนวทางนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือแนวทางที่ประสบความสำเร็จมาแล้วก่อนหน้านี้ ก็คือแนวทางว่าด้วยการที่ชาติอาหรับ เป็นตัวกลางในการพูดคุยระหว่างอิสราเอลกับฮามาส แล้วให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน อิสราเอลยอมหยุดโจมตีกาซา ฮามาสยอมปล่อยตัวประกัน คำถามก็คือภาพแบบนี้จะยังมีโอกาสเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ไหม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการประชุมโดฮาฟอรัมซึ่งเป็นการประชุมที่หารือกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความท้าทายของโลก จัดขึ้นทุกปีที่กาตาร์นะครับหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกัน ซึ่งนักการทูตที่มาร่วมประชุมลงความเห็นกันครับ นักการทูตบอกว่าพวกเขาไม่คิดว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้นในช่วงอีกหลายสัปดาห์ต่อจากนี้ นี่เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่สหรัฐเคยออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ บอกว่าสหรัฐเชื่อว่าการหยุดยิงอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงคริสต์มาส ซึ่งก็เป็นท่าทีของสหรัฐที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่า แม้ว่าสหรัฐจะพูดแบบนี้ แต่ว่ารัฐบาลสหรัฐก็ไม่ได้แสดงออกถึงการกดดันอิสราเอลให้ยุติสงครามออกมา ยิ่งไปกว่านั้นสหรัฐยังใช้สิทธิ์วีโต้ข้อเรียกร้องหยุดยิงทันที ในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกด้วย เรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็จับตาอย่างมากว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหมสหรัฐออกมาพูดในเชิงให้ความหวังว่าคริสต์มาสนี้ก็คงจะได้เห็นข้อตกลงที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่ตกลงกันได้เจ็ดวัน หยุดโจมตีกาซาแลกกับการปล่อยตัวประกันออกมา แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ง่ายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าบรรดานักการทูตบอกว่าสาเหตุที่พวกเขามองว่าข้อตกลงที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ย พวกเขามองแบบนี้ครับ พวกเขามองว่าฝ่ายอิสราเอลเองก็อาจจะไม่ต้องการมีข้อตกลงนี้ตราบใดก็ตาม ที่อิสราเอลยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการทหารในฉนวนกาซาที่เป็นรูปธรรมในระยะใกล้ออกมาได้ เป้าหมายรูปธรรมที่ว่าคืออะไรครับ นักการทูตเหล่านี้มองว่าอิสราเอลคงจะพยายามเปิดปฏิบัติการทางการทหารในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายในระยะสั้นก็คือต้องสังหาร หรือว่าจับกุมผู้นำระดับสูงของกลุ่มติดอาวุธฮามาสได้ก่อน ต้องสังหารหรือจับกุมผู้นำของฮามาสได้ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันต่อว่าอิสราเอลจะตัดสินใจทำตามข้อตกลง กับฮามาสในการที่จะหยุดโจมตีแลกกับการปล่อยตัวประกันหรือไม่ ขณะเดียวกันฝ่ายฮามาสก็มีการยื่นข้อเสนอทั้งเป็นข้อเสนอที่ออกมาพูดอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วก็เป็นข้อเสนอที่หลายคนบอกว่าเป็นข้อเสนอที่ฮามาสพูดมาตลอดในวงปิด ก็คือการเจรจาจะเกิดขึ้นอีกครั้งเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันที่ยังเหลืออยู่ที่ยังถูกจับกุมอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนเนี่ยนะครับ ฝ่ายฮามาสบอกว่านอกจากจะต้องมีเรื่องข้อตกลงในการที่อิสราเอลจะต้องหยุดโจมตีฉนวนกาซาแล้วเนี่ย จะต้องมี เงื่อนไข ที่อิสราเอลจะต้องปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์ที่ต้องจับกุมที่ถูกจับกุมอยู่ในเรือนจำของอิสราเอลด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถตกลงกันได้อยู่ดี นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้และทำให้หลายคนมองว่า แม้สหรัฐจะตั้งคำให้ความหวังตั้งความหวังว่าคริสต์มาสนี้คงจะได้เห็นข้อตกลงในการหยุดโจมตี แต่ว่าหลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ขณะเดียวกันก็มีความเห็นมาจากรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลที่ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับออกมายืนยันถึงเป้าหมายทางการทหารของอิสราเอล ในฉนวนกาซา ที่ยืนยันว่าอิสราเอลนั้นยังเปิดทางให้กับกลไก ที่เป็นกลไกทางเลือก ในอนาคตว่าตกลงแล้วใครจะเป็นผู้ที่ปกครองฉนวนกาซาต่อไปโดยรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลยืนยันว่าอิสราเอลไม่ต้องการ ไม่ตั้งใจที่จะปกครองฉนวนกาซาในระยะยาวเพราะฉะนั้น ตราบใดที่สงครามของอิสราเอลที่ต้องการไปกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาส ในฉนวนกาซาสิ้นสุดแล้ว ยังมีทางเลือกอีกหลายทางที่รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลออกมาประกาศว่ายังเปิดช่องอยู่ ให้สามารถ ที่จะคุยกันได้ว่าใครจะเป็นผู้ที่ปกครองฉนวนกาซาแต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ฮามาส และอาจจะแน่เหมือนกันก็คืออาจจะไม่ใช่อิสราเอลที่เข้ามาปกครอง ฉนวนกาซาโดยตรงนะครับนี่เป็นแนวทางที่ออกมาล่าสุดแล้วก็เป็นแนวทางที่ต้องจับตากันต่อไปแม้ว่าจะเป็นการจับตาที่จะเป็นอีกช็อตหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เราพูดกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการจับตาในภาวะที่อิสราเอลยุติสงครามในฉนวนกาซาแล้วอิสราเอลสามารถจัดการกวาดล้างกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสได้แล้ว แต่ว่านี่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาอยู่ดีนะครับว่าตกลงแล้วถ้าสงครามเสร็จสิ้นแล้วใครจะเป็นผู้ที่ ปกครอง ฉนวนกาซากันแน่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาสที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้จริงๆแล้วในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราพยายามที่จะสรุปในช่วงเวลาที่เรามีอยู่แต่ว่าเรื่องนี้สัญญาเลยครับว่าจะเป็นเรื่องที่เราจับตากันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญจริงๆเป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆและเป็นเรื่องที่ผมอยากจะย้ำนะครับ ว่ายังมีคนไทย ที่มีรายงานถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ มีคนไทยที่ยังไม่ได้รับอิสรภาพ จากสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งเรื่องที่เราติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ จากเรื่องสงครามอิสราเอลฮามาสก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่าเป็นเชื่อมโยงกับเรื่องของอิสราเอลเช่นกันเพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำสหรัฐ ได้เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเทศกาลฮานุกะหรือว่าเทศกาลเฉลิมฉลองอิสรภาพของชาวยิวที่ทำเนียบขาวซึ่งเป็นงานที่รัฐบาลสหรัฐจัดเป็นประจำขณะอยู่ในงานเลี้ยงมีตอนหนึ่งที่ประธานาธิบดีไบเดนได้พูดถึงอิสราเอล โดยบอกว่าสหรัฐ จะให้ความช่วยเหลือทางการทหารแก่อิสราเอลต่อไปจนกว่าพวกเขาจะกำจัดกลุ่มฮามาสให้หมดสิ้นพร้อมกับประณามความเคลื่อนไหวต่อต้านชาวยิวที่เพิ่มมากขึ้นในสหรัฐและทั่วโลกนะครับเรายังอยู่กับเรื่องอิสราเอลฮามาสนะครับเดี๋ยวเอาเรื่องเอา ซี จี ประเด็นลงก่อนนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนบอกแบบนี้ครับ ว่าเขา ได้บอกไว้ตั้งแต่อิสราเอลถูกโจมตีเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมแล้ว วันนี้ความมุ่งมั่นของประธานาธิบดีไบเดนที่มีต่อความปลอดภัยของชาวยิวและความปลอดภัยของชาวอิสราเอลรวมถึงสิทธิ์ในการดำรงอยู่ในฐานะรัฐยิวของอิสราเอลที่เป็นอิสระนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่สั่นคลอน เพราะหากไม่มีอิสราเอลคงไม่มีที่ที่ชาวยิวจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยในโลกนี้ ผู้นำสหรัฐได้กล่าวกับผู้ที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองอิสรภาพของชาวยิวซึ่งมีทั้งผู้ที่รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สมาชิกสภาคองเกรสเจ้าหน้าที่รัฐบาลผู้นำศาสนาแล้วก็แขกรับเชิญร่วมแปดร้อยคนผู้นำสหรัฐบอกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยเลยถึงความอบอุ่นและความผูกพันที่ผมรู้สึกต่อชุมชนชาวยิว ถึงแม้ว่าผมจะเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาแล้วเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ผมพูดว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นชาวยิวเพื่อที่จะเป็นไซออนิสต์ และผมก็คือไซออนิสต์คนหนึ่ง นี่แหละครับ นี่เป็นสิ่งที่ผู้นำสหรัฐออกมาตอกย้ำล่าสุด ถึงท่าทีของเขาเองในฐานะผู้นำสหรัฐที่จะเดินหน้าสนับสนุนอิสราเอล ต่อไป เรื่องนี้ถูกมองภาพซ้อนกันแล้วนะครับ เพราะว่าในมุมหนึ่ง เรากำลังจับตาถึงท่าทีของรัฐบาลสหรัฐ ต่ออิสราเอลที่กำลังทำสงครามกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซา
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.